ครั้งที่สองร้อยเก้าสิบ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังจะเป็นผู้ที่มีกุศลจิตระลึกถึงเทพ เอื้อเฟื้อเชื้อเชิญท่านในการจะมาฟังธรรม ท่านก็ควรที่จะได้พิจารณาว่าขณะนั้นเป็นจิตที่เป็นกุศลเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ส่วนที่เทพจะมาหรือไม่มา ก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่บุคคล เพราะเหตุว่าเทพก็อยู่ในภูมิของเทพที่สุขสบายและก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมะได้สะดวก และก็เต็มไปด้วยผู้ที่ทรงคุณเป็นพระอริยเจ้ามาก ในภูมินั้นๆ
ตรงนี้นะครับ เท่าที่กระผมได้ฟังมาน่ะก็มีที่สอนกันหรือว่าอธิบายกันหรือว่าบรรยายกัน มาบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าขณะที่สมมุติว่า ขณะที่อาจารย์กำลังบรรยายธรรมะอยู่เนี่ยนะครับก็มีเทวดาทั้งหลายมาฟังกันอยู่ มากมาย เอ๊ะแต่ทำไมมันตรงกันข้ามไปอย่างนี้ล่ะครับเพราะว่าเทวดานะท่านก็มีที่ศึกษาธรรมะของท่านนะครับ อย่างที่อาจารย์บรรยายไปเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าท่านมีที่ที่ที่จะฟังธรรมของท่านอยู่แล้วที่จะศึกษาธรรมของท่านอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาฟังในที่เรื่องของมนุษย์นี่ แต่ทำไมบรรยายกันออกมาว่าเทพทั้งหลายเนี่ยมาฟังธรรมกันแน่นขนาดไปหมดขณะที่กำลังบรรยายธรรมะของพระพุทธองค์อยู่เนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
แล้วแต่คุณความดีของบุคคลนั้น ถ้าบุคคลนั้นควรแก่การที่จะอนุโมทนา ธรรมะที่ได้ยินได้ฟังควรแก่การอนุโมทนา ถ้าเทพท่านจะฝักใฝ่มีจิตเอื้อเฟื้อมาอนุโมทนาก็เป็นเรื่องของท่าน เพราะฉะนั้นผู้ที่กระทำบุญกุศลแล้วอุทิศแก่เทพก็เป็นกุศลของคนนั้น ท่านจะอนุโมทนาหรือท่านจะไม่อนุโมทนา มนุษย์ทราบไหมคะ ไม่ทราบ แต่ว่ามนุษย์ก็เจริญกุศลด้วยการบูชาเทพด้วยการอุทิศส่วนกุศลให้แก่สัตว์ทั้งปวง รวมทั้งเทพด้วย ถ้าท่านมีจิตอนุโมทนาก็เป็นกุศลของท่าน เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ เทพว่าท่านจะเป็นเทพประเภทใด ใน นานาติทิยสูตรที่สิบมีข้อความว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเวรุวัน อันเป็นที่ให้เหยื่อแก่กระแตเขตพระนครราชคฤห์ ณ กาลครั้งหนึ่ง เมื่อปฐมยามล่วงแล้ว พวกเทพบุตรผู้เป็นสาวกเดียรถีย์ต่างๆ เป็นอันมาก คืออสมะเทพบุตร สหลีเทพบุตร นิกะเทพบุตร อาโกตกะเทพบุตร เวตัมพรีเทพบุตร มานวะคามิยะเทพบุตร มีวรรณะงามยิ่ง ยังพระวิหารเวรุวันทั้งสิ้นสว่าง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อสมะเทพบุตร ครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กล่าวคาถานี้ทูลถวายในสำนักพระผู้มีพระภาค ปรารภถึงท่านปุรณกัสสปะ เป็นเทพแต่ไม่ทิ้งความเห็นผิด ไม่ทิ้งความเลื่อมใสความเป็นสาวกในครูอาจารย์ เพราะฉะนั้นแม้มาเฝ้าพระผู้มีพระภาคในสำนักของพระผู้มีพระภาคก็ได้กราบทูลถึงความคิดเห็นของตนว่า ครูปุรณกัสสปะ เพียงแต่มองไม่เห็นบาปหรือบุญของตน ในเพราะเหตุที่สัตว์ถูกฟัน ถูกฆ่า ถูกโบย ถูกข่มเหง ในโลกนี้เท่านั้น ท่านบอกให้วางใจเสีย ท่านย่อมควรที่จะยกย่องว่าเป็นศาสดา สหลีเทพบุตรได้กล่าวคาถานี้ทูลถวายในสำนักพระผู้มีพระภาค ปรารภถึงท่านมัคคลิโคสารต่อไปว่า ครูมัคคลิโคสารสำรวมตนดีแล้ว เพราะรังเกียจบาปด้วยตบะ ละวาจาที่ก่อให้เกิดความทะเลาะกับคนเสีย เป็นผู้สม่ำเสมอ งดเว้นจากสิ่งที่มีโทษ พูดจริง ท่านมัคคลิโคสารจัดว่าเป็นผู้คงที่ไม่กระทำบาปโดยแท้ นิกะเทพบุตรได้กล่าวคาถานี้ทูลถวายในสำนักพระผู้มีพระภาค ปรารภถึงท่านนิครนนาตบุตรต่อไปว่า ครูนิครนนาตบุตรเป็นผู้เกลียดบาป มีปัญญารักษาตัวรอด เห็นภัยในสังสาระ เป็นผู้ระมัดระวังทั้งสี่ยาม เปิดเผยสิ่งที่ตนเห็นแล้วและฟังแล้ว น่าจะไม่ใช่ผู้หยาบช้าโดยแท้ อาโกตกะเทพบุตร ได้กล่าวคาถานี้ทูลถวายในสำนักพระผู้มีพระภาค ปรารภถึงพวกเดรัจฉีต่างๆ ต่อไปอีกว่า ท่านปกุทะกัจจายนะ ท่านนิครนนาตบุตร และพวกท่านมัคคลิโคสาร ท่านปุรณกัสสปะเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นศาสดาของหมู่ บรรลุถึงที่สุดในสมณธรรมแล้ว ท่านเหล่านั้นคงเป็นผู้ไม่ไกลไปจากสัตบุรุษแน่นอน ในครั้งนั้น แม้ว่าจะมีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังไม่ปรินิพพาน ทรงมีพระญาณที่จะรู้อัธยาศัยและทรงแสดงธรรมตามอัธยาศัยของบุคคล แต่ก็ไม่สามารถที่จะให้บุคคลที่สะสมความเห็นผิดหนาแน่นมาได้เห็นถูกได้ ก็ยังคงเลื่อมใสในธรรมะที่ผิด คือมีความเห็นว่าท่านปกุทะกัจจายนะ ท่านนิครนนาตบุตร และพวกท่านมัคคลิโคสาร ท่านปุรณกัสสปะเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นศาสดาของหมู่ บรรลุถึงที่สุดในสมณธรรมแล้ว ท่านเหล่านั้นคงเป็นผู้ไม่ไกลไปจากสัตบุรุษแน่นอน เพราะเห็นว่าเป็นศาสดาเป็นครูเป็นอาจารย์ ก็คงจะบรรลุธรรมะขั้นสูงสุด และก็คงจะไม่ไกลจากสัตบุรุษ เวตัมพรีเทพบุตร ได้กล่าวตอบอาโกตกะเทพบุตรด้วยคาถาว่า สุนัขจิ้งจอกสัตว์เลวๆ ใคร่จะตีตนเสมอราชสีห์ แม้จะไม่ใช่สัตว์ขี้เรื้อน แต่ก็มีบางคราวที่ทำตนเทียมราชสีห์ ครูของหมู่บำเพ็ญตัวเป็นคนแนะหนทาง แต่พูดคำเท็จมีมัญญาตน่ารังเกียจ จะเทียบกับสัตบุรุษไม่ได้ ลำดับนั้น มารผู้ลามกเข้าสิงเวตัมพรีเทพบุตรแล้ว ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า สัตว์เหล่าใดประกอบแล้วในความเกลียดบาปด้วยตบะ รักษาความสงบสงัดอยู่ ติดอยู่ในรูป ปรารถนาเทวโลก สัตว์เหล่านั้นย่อมสั่งสอนชอบเพื่อปรโลกโดยแท้ นี่คือผู้ขัดขวางคือมาร เมื่อเห็นว่ามีผู้ที่กล่าวถูกคือติเตียนพวกที่เห็นผิดต่างๆเหล่านั้น ก็ชักชวนให้ยินดีในเทวโลกแล้วก็ให้ติดในรูป และก็บอกว่าการที่ติดอยู่ในรูปและความปรารถนาเทวโลกนั้นเป็นการสั่งสมชอบเพื่อปรโลก ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี้เป็นมารตัวร้ายกาจ จึงได้ทรงพาสิกขาตอบมารผู้ลามกว่า รูปใดๆจะอยู่ในโลกนี้หรือโลกหน้า และจะอยู่ในอากาศ มีรัศมีรุ่งเรืองก็ตามที รูปทั้งหมดเหล่านั้นอันมารสรรเสริญแล้ว วางดักสัตว์ไว้แล้ว เหมือนเขาเอาเหยื่อล่อเพื่อฆ่าปลาฉะนั้น ลำดับนั้น มานวะคามิยะเทพบุตร ได้พาสิกขาเหล่านี้ในสำนักพระผู้มีพระภาค ปรารภถึงพระผู้มีพระภาคว่า ภูเขาวิปุละเข้ากล่าวกันว่าเป็นสูงเยี่ยมกว่าภูเขาที่ตั้งอยู่ในพระนครราชคฤห์ เสตบรรพตเป็นเลิศกว่าภูเขาที่ตั้งอยู่ในป่าหิมวัน พระอาทิตย์เป็นเลิศกว่าสิ่งที่ไปในอากาศ มหาสมุทรเป็นเลิศกว่าห้วงน้ำทั้งหลาย พระจันทร์เป็นเลิศกว่าดวงดาวทั้งหลาย พระพุทธเจ้าโลกกล่าวว่าเป็นเลิศกว่าประชุมชนทั้งโลก พร้อมทั้งเทวโลก จบนานาติทิยวรรคที่สาม ความเห็นผิดน่ากลัวไหมคะ ถึงเป็นเทพและถึงแม้ว่าจะได้พบพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยตนเอง ก็ยังไม่พ้นจากความเห็นผิด ถ้าเป็นผู้ที่สะสมความเห็นผิดไม่พยายามที่จะละความเห็นผิดนั้นให้หมดสิ้นไปโดยข้อปฏิบัติที่ถูก ก็ยังเข้าใจว่าข้อปฏิบัติอื่นถูก แล้วก็จะทำให้ผู้ที่เป็นหัวหน้าผู้ที่เป็นศาสดาผู้ที่สั่งสอนนั้นเป็นผู้ที่หมดจด จากกิเลส เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ในเรื่องของการสะสมความเห็นผิด สำหรับเรื่องการผูกพันและการติดในเทพ ดิฉันก็ได้สนทนากับท่านผู้ฟังที่ก่อนการเจริญสติปัฏฐาน ท่านก็เป็นผู้ที่ สนใจแต่ที่จะเกี่ยวข้องกับเทพ ไม่ทราบท่านจะเข้าใจว่าท่านเคยเกิดเป็นเทพมาแล้วมากหรือว่าอย่างไรก็ตาม ซึ่งความจริงภพชาติในสังสารวัฏนี้ก็ย่อมมีการเกิดวนเวียนไปแล้วแต่กรรม แต่ทำไมไม่ไปผูกพันกับนรกกับสัตว์เดรัจฉานกับเปรต เพราะเทพมีความสุขมีความสบายเพราะฉะนั้นก็เป็นที่ยึดเป็นที่ผูกพัน ความผูกพันของตนเองทำให้เหมือนกับเขียนบทให้กับเทพทั้งหลายได้ว่าจะเป็นอย่างนั้นว่าจะต้องการอย่างนี้ แต่ไม่ใช่การรู้สภาพธรรมะแล้วละการยึดถือ เพราะฉะนั้นท่านผู้ที่กำลังอบรมปัญญาเจริญสติปัฏฐาน ทำยังไงถึงจะละ ถ้าท่านเป็นผู้ที่เคยติดในเทพ ถ้าท่านยังคงติดในเทพต่อไป ในขณะนั้นความเป็นตัวตนมากหรือน้อย และก็ทำยังไงถึงจะละได้ถ้ายังคงผูกพันติดอยู่ ก็ไม่มีทางละ เหมือนอย่างท่านที่มักจะบน แต่ว่าถ้าเป็นโอกาสที่ทรัพย์สมบัติของท่านจะได้คืน ทรัพย์สมบัตินั้นก็ได้คืนมา ถ้าท่านยังไม่บน ท่านก็ทราบว่าเป็นไปตามกรรม แต่ว่าถ้าท่านบน พอของหายก็รีบบนแล้วก็ได้คืนมาท่านก็คิดว่าที่ได้คืนมา ก็เป็นเพราะเทพช่วย ท่านลืมเรื่องกรรมของท่านเอง ว่ากรรมของท่านเองนั้นสำคัญที่สุด ถ้าท่านไม่มีกุศลกรรม คนอื่นจะช่วยได้ไหม และก็ขอให้พิจารณาให้ละเอียด ว่าที่ได้คืนมานั้นน่ะเป็นเพราะอะไรกันแน่ อย่าเพิ่งไปติดเพราะว่าเรื่องที่จะติดนั้นน่ะมากเหลือเกิน เทพหรือโลกต่างๆมีมากมายหลายชั้น เพราะฉะนั้นข้อความในพระไตรปิฎกก็จะมีข้อความเรื่องของเทพที่ฟังธรรม ในที่ต่างๆกันด้วย ในพระไตรปิฎก เป็นสมัยที่ พระผู้มีพระภาคยังไม่ทรงปรินิพพาน และก็เป็นกาลสมบัติ มีพระอรหันตสาวกมีพระอริยเจ้ามากมาย และก็มีธรรมะที่แม้เทพชั้นต่างๆ ก็ยัง มาฟังธรรมะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็เปรียบเทียบ กาลเวลาที่ล่วงไปผ่านไป และก็ผู้ที่เป็นพระอริยเจ้าในครั้งโน้น ส่วนมากณบัดนี้ท่านก็อยู่ในสวรรค์ชั้นต่างๆซึ่งก็มีศาลาสุธรรมา เป็น ธรรมสภาที่เทพทั้งหลายก็จะไปฟังธรรมได้ และเทพเหล่านั้นท่านก็ได้เคยเห็นพระอริยสาวกเหล่านั้น ตั้งแต่ครั้งที่ยังเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค ในภูมิมนุษย์ และก็ตลอดไปจนกระทั่งถึงจุติแล้วปฏิสนธิในภูมิเทพ มีโอกาสที่จะสนทนามีโอกาสที่จะฟังมากทีเดียว แต่ว่าในครั้งนั้นที่พระผู้มีพระภาคยังไม่ทรงดับขันธ์ปรินิพพานนั้น ก็มีพวกเทพที่มาฟังธรรมมากและก็เทพที่มาฟังนั้นก็มีหลายประเภทหลายพวกหลายชั้น ขอกล่าวถึง ข้อความในพระไตรปิฎก ที่เป็นข้อความแสดงว่าในครั้งนั้นเทวดามามนุษย์เมื่อไหร่บ้าง เพื่อท่านผู้ฟังก็จะได้คิดว่าในสมัยนี้จะเป็นอย่างนั้นได้ไหม ในอังคุตตรนิกายติกนิบาตราชสูตรที่หนึ่งมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในดิถีที่แปดของปัก เทวดาผู้เป็นบริวารของท้าวจาตุมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาเกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณะ เกื้อกูลแก่พราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติทำบุญ มีอยู่มากแลหรือ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในดิถีที่สิบสี่ของปัก พวกโอรสของท้าวจาตุมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่าในหมู่มนุษย์มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ข้อความซ้ำต่อไปจนถึง ปฏิบัติทำบุญมีอยู่มากแลหรือ ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในวันอุโบสถสิบห้าค่ำนั้น ท้าวจาตุมหาราชย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ด้วยตนเองทีเดียวว่า ในหมู่มนุษย์มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาข้อความซ้ำต่อไปจนถึง ปฏิบัติทำบุญมีอยู่มากแลหรือ ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ถ้าในหมู่มนุษย์มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ข้อความซ้ำต่อไปจนถึงปฏิบัติทำบุญ มีอยู่น้อย ท้าวจาตุมหาราชย่อมบอกถึงเหตุที่กล่าวมานั้น แก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ซึ่งมาประชุมกันอยู่ณสุธรรมสภาว่า ดูกระ ท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ข้อความซ้ำต่อไปจนถึงปฏิบัติทำบุญมีน้อย ดูกระภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้น พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ย่อมพากันเสียใจว่า ดูกระผู้เจริญทั้งหลาย กายทิพย์จักเสื่อมหาย อสุรกายจักเต็มบริบูรณ์ดังนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็ถ้าในหมู่มนุษย์มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาข้อความซ้ำต่อไปจนถึง ปฏิบัติทำบุญมีอยู่มาก ท้าวจาตุมหาราชย่อมบอกถึงเหตุที่กล่าวมานั้นแก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ซึ่งมาประชุมกันณสุธรรมสภาว่า ดูกระท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาเกื้อกูลแก่บิดาเกื้อกูลแก่สมณะเกื้อกูลแก่พราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุลอธิษฐานอุโบสถปฏิบัติทำบุญมีอยู่มากแล เพราะเหตุนั้นพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ย่อมพากันดีใจว่า ดูกระท่านผู้เจริญทั้งหลาย กายทิพย์จักเต็มบริบูรณ์อสุรกายจักเสื่อมสูญ ซึ่งคำว่าอสุรกาย ข้อความในปฐมสมันตปาสาธิกาแปล มีข้อความว่า พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอสุรกายด้วยวินิบาตศัพท์ ความจริงอสุรกายนั้นท่านเรียกว่าเป็นอบายด้วยเป็นทุคติด้วย เพราะอัฏฐะตามที่กล่าวมาแล้ว และว่าเป็นวินิบาตเพราะเป็นผู้มีความตกไปจากความเกิดขึ้นแห่งสมบัติทั้งปวง คือถ้าเป็นผู้ที่ไม่บำเพ็ญกุศลไม่เจริญกุศล ก็ย่อมจะมีปัจจัยที่จะทำให้ปฏิสนธิในอบายภูมิ ทำไมเทวดาถึงมาในวันอุโบสถล่ะคะในวันพระ เพราะเหตุว่ามนุษย์กิเลสมาก เมื่อมีกิเลสมากอกุศลจิตมีมากอกุศลกรรมมีมากหน้าที่จะมาดูมารู้มาเห็นอะไรไหมคะที่เป็นเรื่องของอกุศล แต่ว่าในวันพระในวันอุโบสถก็ยังมีการรักษาศีลอุโบสถ ใครที่ไม่ได้ทำกุศลในวันนั้นระลึกได้ก็ยังมีการที่จะปฏิบัติ ทำบุญทำกุศลต่างๆแล้วแต่โอกาสที่ว่าท่านจะคิดถึงว่าเป็นโอกาสที่ท่านควรจะได้รักษาศีลแม้หนึ่งวันใน หลายๆวันที่เป็นอกุศลมากๆเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ว่าจะได้มาดูว่ามนุษย์เป็นอย่างไร แต่ไม่ได้หมายความว่ามาบ่อยแล้วมามาทำไม มาดูเรื่องของการกุศลหรือว่าธรรมะ ว่ามนุษย์เป็นผู้ที่เจริญในบุญกุศลหรือว่าเป็นผู้ที่ ไม่ปฏิบัติธรรมะไม่เจริญกุศลไม่ทำบุญ แม้ในวันเช่นนั้น แต่ถ้ามนุษย์ ไม่เจริญกุศลไม่ปฏิบัติทำบุญไม่ว่าในวันไหนๆจะมาไหมคะ ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง เรื่องของมนุษย์ก็เป็นเรื่องของผู้ที่นับวันก็ยิ่งถูกอกุศลและกิเลสครอบงำมากขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเจริญกุศลก็คงจะน้อย แต่ถ้าบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นผู้ที่เจริญกุศลเนืองเนืองมากมาก ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องบุคคลอื่นที่เป็นอมนุษย์จะไม่รู้จะไม่เห็น ไม่ว่าทั้งกุศลและอกุศล สำหรับผู้ที่เป็นอมนุษย์แล้วก็ย่อมรู้ย่อมเห็น สำหรับเรื่องของเทพ ก็เป็นเรื่องที่มีหลายพวกหลายชั้น ในพระไตรปิฎกมีข้อความที่ว่าเมื่อสาวกแม้ว่าจะเป็นพระภิกษุณีแสดงธรรมในท่ามกลางบริษัทหมู่ใหญ่ ยักษ์หรือเทพก็ยังมาฟังธรรม เพราะเหตุว่าในครั้งนั้นเป็นกาลสมบัติ จะขอกล่าวถึงข้อความเรื่องของการฟังธรรมของ ยักษ์ ในสังยุตตนิกายสคาถวรรค ยักขสังยุต เรื่องของยักษ์ก็เป็นอีกกำเนิดหนึ่งอีกพวกหนึ่ง ใน เทพขั้นต่ำหรือว่าเป็นพวกอสุรกายแล้วแต่กำเนิด แล้วแต่ความวิจิตรของจิต เพราะเหตุว่าข้อความในอังคุตตรนิกายจตุกกนิบาตอจินติตสูตร มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อจินไตยสี่ประการนี้ อันบุคคลไม่ควรคิด เมื่อบุคคลคิด พึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความเป็นบ้าเดือดร้อน อจินไตยสี่ประการเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย พุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าทั้งหลายหนึ่ง ฌานวิสัยของผู้ได้ฌานหนึ่ง วิบากแห่งกรรมหนึ่ง ความคิดเรื่องโลกหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย อจินไตยสี่ประการนี้แลไม่ควรคิด เมื่อบุคคลคิด พึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความเป็นบ้าเดือดร้อน จบสูตรที่เจ็ด เพราะฉะนั้นข้อความในพระไตรปิฎกจะมีเรื่องยักษ์จะมีเรื่องเทพจะมีเรื่องโลกจะมีเรื่องวิบากของกรรมที่วิจิตรต่างๆข้อความในสังยุตตนิกายสคาถวรรคยักขสังยุต สานุสูตรที่ห้ามีว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตเมืองสาวัตถี สมัยนั้นแลบุตรของอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อสานุ ถูกยักษ์เข้าสิง ครั้งนั้นแลอุบาสิกานั้นได้
ปริเทวนาการ
กล่าวคาถาเหล่านี้ในเวลานั้นว่า